สวัสดีครับ ก็พบกันแล้วกับผมหนุ่มเสกคนใต้นี้นะครับหนุ่มเสกจะมาแลงเรื่องสรรพคุณของใบชุมเห็ดกันแล้วนะครับ จะมาบอกเพื่อนๆนะครับว่าใบชุมเห็ด ช่วยแก้ท้องผูกครับเป็นยาระบาย ก็ให้เพื่อนๆนะครับเอาใบชุมเห็ดครับ ล้างให้สะอาดครับไปตากแดดนะครับไปตากแดด ตากให้แห้งนะครับนี่หนุ่มเสกตากไว้แล้วนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆเล่ ถึงวิธีการ ทำใบชุมเห็ดนะครับโดยการต้มนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับใส่น้ำนะครับใส่น้ำพอท่วมตัวยานะครับพอท่วมใบชุมเห็ดนี้นะครับ ก็เลยโกนนะครับเลยโกนตัวนี้เอียดนะครับ ก็ท้ายไม่ออกนะครับ ก็ใช้ใบชุมเห็ดนี้แหละครับไปต้มกินเป็นยาระบายแล้วครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ ถ้าต้องผูก ก็ลองเอาไปกินกันเล่นะครับลองกินกันเล่ ให้เพื่อนๆนะครับใส่น้ำพอท่วมนะครับพอท่วมตัวยาแบบนี้นะครับ หรือว่าใช้ช้อน กดใบชุมเห็ดลงไปสักนิดนะครับ ให้จมน้ำนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆต้มน้ำ ก็ทิ้งไว้นะครับ ทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะครับ เพื่อให้ตัวยา ในใบชุมเห็ด ได้ออกมาเต็มที่นะครับได้ออกมาเต็มที่ นี่แหละครับ เห็นข้อแตกต่างเลยนะครับว่าน้ำใบชุมเห็ด จะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับสีเหลืองเข้มแบบนี้แหละครับ ส่วนนี้แหละครับ ที่เราพามากินเป็นยาระบายแก้ท้องผูกครับ ก็ตั้งไว้อุ่นนะครับตั้งไว้อุ่น แล้วมากินนะครับ ให้เพื่อนๆเล่นะครับตอนนี้ใบออกแล้วนะครับใบออกหมดแล้วให้เพื่อนๆเล่ สีของน้ำใบชุมเห็ดนะครับ จะเป็นสีแบบนี้แหละครับ ก็เพื่อนๆนะครับเอามากินเป็นยาระบายนะครับแก้ท้องผูก ก็กินก่อนนอนครับกินก่อนนอน1แก้วกาแฟนะครับ นี่แหละครับ สมุนไพรที่ช่วยแก้ ท้องผูกเป็นยาระบาย เป็นสมุนไพรทางเลือกหนึ่งนะครับที่หนุ่มเสกพามาบอกแล้วก็ซิบเพื่อนๆนะครับ หากเป็นประโยชน์ แก่เพื่อนๆนะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ผมหนุ่มเสกคนใต้นี้ด้วยนะครับ หนุ่มเสกจะได้เอาคลิปของสมุนไพรอีกหลายๆอย่างมาบอกและกล่าวกับเพื่อนๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ